สวัสดีครับโค้ชเค Fitterminal ดอท คอม ผมเห็นคอมเมนต์และก็คำถามที่เพื่อนๆทักมาในไลน์นะครับและพบว่าเพื่อนๆหลายคนมีปัญหาขาใหญ่ย้วย ขาไม่กระชับขาเบียด หรือมีปัญหาที่ร่างกายสะสมไขมันตั้งแต่ช่วงสะโพกจนถึงน่อง การที่มีขาใหญ่และขาสะสมไขมันเยอะๆนะครับอาจจะทำให้เพื่อนๆหลายคนเครียดไม่มั่นใจ หากางเกงหรือว่าเสื้อผ้าใส่ยาก และแถมถ้ามีคนทักว่าขาใหญ่ด้วยนะครับเราจะรู้สึกว่าเจ็บมากสำหรับหุ่นผู้หญิงนะครับพอเริ่มลดน้ำหนักแต่ก็ลดไขมันเราจะสังเกตว่าสัดส่วนอื่นๆจะลดลงเร็วมาก หน้าท้องอาจจะลดส่วนอื่นๆอาจจะลดไว แต่ว่าไขมันที่ต้นขาทำไมไม่หายไปสักที เพื่อนๆไม่ต้องท้อแล้วก็เครียดนะครับ วันนี้ผมโค้ชเคจะมาแนะนำวิธีลดไขมันที่ต้นขา แก้ปัญหาขาใหญ่ขาเบียด ด้วยการออกกำลังกายและก็ควบคุมอาหารที่เหมาะสม และตอนท้ายนะครับผมจะแนะนำอาหารที่เราควรเลี่ยง ถ้าอยากลดไขมันที่ต้นขาครับ แน่นอนครับการที่จะลดไขมันที่ต้นขาและก็ส่วนอื่นๆเราต้องมาดูว่าเราควรออกกำลังกายแบบไหน การออกกำลังกายแบบไหนที่เหมาะสมที่สุด และก็เราควรออกบ่อยและก็มากแค่ไหน และมีท่าออกกำลังกายไหนบ้างที่จะช่วยกำจัดไขมันที่ต้นขา ต่อมาเพื่อนๆก็ต้องมาดูปริมาณพลังงานแคลอรี่ต่อวันว่าเรากินมากหรือน้อยเกินไปหรือเปล่า และท้ายสุดแน่นอนถ้าอยากมีขาเรียวสวย เราก็ต้องรู้ว่าเราควรเลี่ยงอาหารชนิดไหนให้ได้มากที่สุดครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆผู้หญิงต้องยอมรับก่อนนะครับว่าร่างกายผู้หญิงจะสะสมไขมันมากกว่าผู้ชาย โดยทั่วไปนะครับเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายหุ่นผู้หญิงปกติจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ผู้ชายจะมีไขมันแค่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และหุ่นผู้หญิงแต่ละคนนะครับก็จะมีการกระจายตัวของไขมันหรือว่ามีจุดสะสมไขมันที่แตกต่างกันไป ซึ่งแน่นอนยีนและก็พันธุกรรมเป็นตัวกำหนดครับ เหตุผลหลักที่ผู้หญิงมีขาใหญ่ย้วยและก็ขาเบียดนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าไขมันส่วนนี้มีการไหลเวียนโลหิตน้อยทำให้ฮอร์โมนที่จะไปกระตุ้นการเผาผลาญไขมันนะครับเดินทางไปถึงได้ยากหรือว่าน้อยนั่นเอง ไม่เพียงเท่านี้นะครับร่างกายผู้หญิงส่วนใหญ่พอเกิดความเครียดปุ๊บการสะสมไขมันในช่วงล่างของร่างกายก็อาจจะมีเพิ่มมากขึ้นเร็วกว่าผู้ชายด้วยครับไขมันที่ขาของผู้หญิงนะครับจะมีอยู่สองชนิดไขมันชนิดที่หนึ่งก็คือไขมันใต้ผิวหนังหรือว่า subcutaneous fat ถึงแม้ว่าจะไม่มีอันตรายหรือว่าก่อให้เกิดโรคเหมือนไขมันในช่องท้องหรือว่าไขมัน visceral fat แต่ไขมันใต้ผิวหนังนี้มันจะย้วยออกมาเราสามารถหยิบขึ้นได้ทำให้เราไม่มั่นใจได้ครับไขมันชนิดที่สองก็คือไขมันในมัดกล้ามเนื้อหรือว่า intramuscular fat ซึ่งก็ตามชื่อเลยครับไขมันชนิดนี้จะอยู่ตามกล้ามเนื้อผมขอย้ำอีกทีว่าถ้าเราอยากมีขาเรียวสวยแก้ปัญหาขาใหญ่ขาเบียดนะครับชนิดของไขมันที่เราต้องจำกัดก็คือ subcutaneous fat หรือว่าไขมันใต้ผิวหนังนั่นเองครับต่อมาเรามาดูรูปแบบการออกกำลังกายที่จะมาช่วยแก้ปัญหาขาใหญ่ขาเบียดดีกว่าครับการออกกำลังกายที่หนึ่งที่ผมแนะนำนะครับนั่นก็คือการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอนะครับจะเป็นการจำกัดปริมาณออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายซึ่งจะช่วยเร่งอัตราการเผาผลาญพลังงานในร่างกายได้เป็นอย่างดีสถาบัน American College of Sports Medicine ยังยืนยันนะครับว่าถ้าอยากลดไขมันที่ต้นขาเราอาจจะเริ่มเล่นคาร์ดิโอต่อเนื่องอย่างเช่นว่ายน้ำปั่นจักรยานเดินเร็วและก็วิ่งเป็นต้นระยะเวลาที่เขาแนะนำจะอยู่ที่สามสิบนาทีความบ่อยจะอยู่ที่ สามถึงห้า ครั้งต่ออาทิตย์ครับ และสถาบัน เอ เอส ซี เอ็ม ยังแนะนำนะครับว่าความเข้มข้นหรือว่า intensity ในการออกกำลังกายแบบ cardio นะครับเพื่อเผาผลาญไขมัน ควรจะอยู่ในระดับกลางหรือว่าที่เราสามารถพูดคุยกับคนรอบข้างหรือว่าฮัมเพลงได้ ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะวิ่งโซน สอง หรือว่าใช้ระยะความเร็วที่สามารถคุยกับคนข้างๆได้ครับ cardio แบบนี้นะครับเราจะเรียกว่า LISS หรือว่า Low Intensity Steady State Cardio นะครับซึ่งก็อาจจะเหมาะกับเพื่อนๆที่มีเวลาและก็อยากออกกำลังกายไปเรื่อยๆ อีกหนึ่งวิธีในการเล่น cardio เพื่อเผาผลาญไขมันที่ต้นขาแบบรวดเร็วนะครับนั่นก็คือการออกกำลังกายแบบ HIIT Cardio หรือว่า High Intensity Interval Training HIIT Cardio นะครับจะมีการเล่นท่าออกกำลังกายที่มีความเข้มข้นสูงในระยะเวลาสั้น เวลาพักในการเล่นก็จะสั้นมากทำให้เกิดการเผาผลาญไขมันทั้งระหว่างที่เล่นและก็หลังจากที่ออกกำลังกายด้วยครับ ประเด็นก็คือ HIIT Cardio จะมีความเข้มข้นสูงมากนะครับ ดังนั้นผมไม่แนะนำให้เล่น HIIT ในวันที่เราเล่น weight training เพราะมันอาจจะทำให้ร่างกายเราเครียดเกินไปอาจจะสะสมไขมันมากขึ้น หรือบางทีเราอาจจะเสี่ยงต่อการบาดเจ็บมากขึ้นได้ครับ เราควรเล่น HIIT Cardio ในวันที่ไม่เล่น weight training ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ การออกกำลังกายต่อมาที่สำคัญมากๆนั่นก็คือ weight training เพื่อสร้างกล้ามเนื้อและก็เผาผลาญไขมันครับ เพื่อนๆครับประเด็นก็คือถ้าเราเล่น cardio เพื่อลดไขมันเพียงอย่างเดียว เพื่อนๆอาจจะสามารถลดไขมันได้จริงครับ แต่ขาเราจะย้วยไม่ firm และก็ไม่กระชับ หนึ่งในเหตุผลนั้นก็เป็นเพราะว่าเราอาจจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อระหว่างลดไขมัน ดังนั้นเราควรเล่น weight training เพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อให้ขาเรากระชับและก็เรียวสวยด้วย แต่การเล่น weight training เพื่อลดไขมันที่ต้นขาสำหรับผู้หญิงนะครับ เราควรกำหนดความเข้มข้นหรือว่าน้ำหนักที่ยกให้พอดี ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราทำท่า squat นะครับที่บริหารกล้ามเนื้อ quadriceps เป็นหลัก ผมแนะนำให้ทำจำนวนครั้งหรือว่าใช้น้ำหนักที่เราสามารถยกได้ประมาณ แปดถึงสิบสอง ครั้ง นั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆสามารถทำท่า squat ได้น้อยกว่า แปด ครั้ง เพื่อนๆอาจจะใช้น้ำหนักหนักเกินไป แต่ถ้าเพื่อนๆสามารถทำท่า squat ได้มากกว่า สิบสอง ครั้ง นั่นก็หมายความว่าเราอาจจะต้องหาดัมเบลหรือว่าน้ำหนักมาเพิ่มแรงดันนั่นเองครับ ในการเล่น weight training เพื่อแก้ปัญหาขาใหญ่ขาย้วยและขาเบียดนะครับ มีกลุ่มกล้ามเนื้ออยู่ สี่ กลุ่มที่เราต้องให้ความสำคัญและก็ต้องบริหารและก็สร้างขึ้นมาครับ กล้ามเนื้อส่วนที่ หนึ่ง ก็คือกล้ามเนื้อหลังขาหรือว่ากล้ามเนื้อ hamstring กล้ามเนื้อส่วนที่ สอง ก็คือกล้ามเนื้อน่องหรือว่ากล้ามเนื้อ calves กล้ามเนื้อส่วนที่ สาม ก็คือกล้ามเนื้อก้นหรือว่ากล้ามเนื้อ glutes และกล้ามเนื้อส่วนที่ สี่ ก็คือกล้ามเนื้อมัดใหญ่ซึ่งก็คือกล้ามเนื้อ quadriceps นั่นเองครับ ดังนั้นแน่นอนครับท่าออกกำลังกายที่ผมแนะนำก็ต้องเป็นท่าออกกำลังกายที่บริหารหรือว่าสามารถช่วยให้เราสร้างกล้ามเนื้อ สี่ มัดเหล่านี้ด้วย ท่าออกกำลังกาย weight training ที่ผมแนะนำจะมี สี่ ท่าหลักๆ ดังนี้ครับ หนึ่ง ก็คือท่า squat สอง ก็คือท่า lunges สาม คือท่า glute bridge และ สี่ คือท่า step up ครับ ดังนั้นในวันที่เพื่อนๆเล่น weight training นะครับ ผมแนะนำให้เพิ่ม สี่ ท่านี้เข้าไปในโปรแกรมเพื่อลดไขมันที่ต้นขาด้วยนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆรู้แล้วนะครับว่าเพื่อนๆจะออกกำลังกายแบบไหน เราสามารถเล่น cardio ได้ทั้ง cardio ต่อเนื่อง ที่จะรักษาการเต้นหัวใจให้มากขึ้น แต่ไม่ทำให้หัวใจเต้นสูงสุด ซึ่งก็อาจจะใช้เวลานานประมาณ สาม สิบถึงสี่สิบ นาที ต่อมาถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเวลาน้อยและอยากเร่งการเผาผลาญไขมันที่ต้นขา เพื่อนๆอาจจะเริ่มจากการเล่น HIIT cardio ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่ออาทิตย์ ส่วนการเล่น weight training นะครับ เราก็จะเน้นการสร้างมวลกล้ามเนื้อ ซึ่งจะเป็นกล้ามเนื้อ สี่ มัดใหญ่ๆ นั่นก็คือกล้ามเนื้อ quadriceps กล้ามเนื้อ hamstring กล้ามเนื้อ calves และก็กล้ามเนื้อ glutes นั่นเองครับ เมื่อเราพูดถึงการออกกำลังกายแล้วนะครับ เพื่อนๆต้องมาดูต่อว่าปริมาณพลังงานแคลอรี่ต่อวันเพื่อกระตุ้นการเผาผลาญไขมันที่ต้นขา เราควรกินเท่าไหร่ อย่างที่ผมย้ำกับเพื่อนๆอยู่เสมอครับว่าถ้าอยากลดน้ำหนักลดไขมัน ปริมาณพลังงานแคลอรี่ต่อวันก็ควรจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด แคลอรี่ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง ปอนด์ นั่นหมายความว่าเราเอาน้ำหนักที่เป็นกิโลกรัมนะครับไปคูณกับ สองจุดสอง เราก็จะได้น้ำหนักเป็นปอนด์ แล้วก็เราก็เอาไปคูณกับ สิบ หรือ สิบเอ็ด เราก็จะได้ปริมาณพลังงานแคลอรี่ต่อวันที่เราควรกินครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนตัวเล็กนะครับแล้วคำนวณออกมาน้อยกว่า หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่ ผมไม่แนะนำให้กินน้อยกว่า หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆอาจจะขาดสารอาหารที่สำคัญโดยเฉพาะโปรตีนได้ครับ ส่วนชนิดของอาหารแน่นอนเราก็ต้องเน้นอาหารที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติมากที่สุดที่จะมาช่วยเร่งการ burn หรือว่าการเผาผลาญไขมัน ยกตัวอย่างเช่นผลไม้อย่างกล้วยที่มีแร่ธาตุโพแทสเซียมและก็แมกนีเซียมที่มีส่วนช่วยเร่งกระบวนการทำงานของระบบเมตาบอลิซึมและแถมยังช่วยให้ร่างกายไม่บวมน้ำทำให้เราดู lean ขึ้นด้วยครับ หรือเพื่อนๆอาจจะเริ่มจากการกินข้าวโอ๊ตซึ่งเป็นอาหารที่มีเส้นใยสูง ช่วยให้เราอิ่มท้องนานขึ้น แถมยังเป็นพืชที่มีโปรตีนสูงด้วย และแน่นอนครับถ้าเพื่อนๆต้องการพัฒนาพฤติกรรมการกินให้ดีขึ้น และแถมยังเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายเผาผลาญไขมันได้มากขึ้นด้วย ผมแนะนำให้เริ่มทำ intermittent fasting สิบหกทับแปด ซึ่งเราก็จะอดอาหาร สิบหก ชั่วโมง ในระยะเวลา สิบหก ชั่วโมงที่เราอดอาหารนะครับ ร่างกายจะมีเวลาเพียงพอที่จะดึงไขมันส่วนเกินของร่างกายมาใช้ และพอถึงเวลากินนะครับ เราก็เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ ซึ่งจะเป็นการช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อและความแข็งแรงให้กับร่างกายอีกทีครับ คำถามที่เพื่อนๆหลายคนถามมาก็คือจะกินอาหารเสริมอะไรดีเพื่อช่วยลดไขมันที่ต้นขา อาหารเสริมชนิดแรกที่ผมอยากแนะนำในการลดไขมันที่ต้นขาก็คือวิตามิน B รวมครับ นั่นเป็นเพราะว่าวิตามิน B นะครับมีส่วนช่วยเร่งการทำงานของระบบเมตาบอลิซึม ซึ่งมีผลต่อการเผาผลาญไขมันโดยตรงโดยเฉพาะไขมันที่ขาครับ ก่อนที่จะเลือกซื้ออาหารเสริมนะครับเพื่อนๆต้องอ่านรีวิวให้ดี และเลือกซื้อกับผู้ผลิตที่น่าเชื่อถือและก็อยู่ในธุรกิจมานานแล้วครับ อาหารเสริมต่อมาก็คือคาเฟอีนนั่นเอง สาย intermittent fasting อย่างเรารู้แล้วนะครับว่าคาเฟอีนมีส่วนช่วยเร่งการเผาผลาญไขมัน อีกทั้งยังทำให้เรามีสมาธิและก็เพิ่มสมรรถนะในการออกกำลังกายได้ด้วย ซึ่งแน่นอนครับคาเฟอีนเราสามารถได้จากการดื่มกาแฟ ผมแนะนำให้ดื่มกาแฟดำที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลหรือว่าส่วนผสมอื่นๆนะครับ หรือบางทีเพื่อนๆอาจจะซื้ออาหารเสริมคาเฟอีนแท็บเล็ตซึ่ง หนึ่ง เม็ดก็อาจจะมีคาเฟอีนประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย มิลลิกรัมเป็นต้นครับ อาหารเสริมต่อมาก็คือชาเขียวนั่นเองครับ เหตุผลที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆดื่มชาเขียว นั่นก็เป็นเพราะว่าชาเขียวมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าคาเทชิน ซึ่งงานวิจัยหลายชิ้นก็ยืนยันมาแล้วนะครับว่าสารคาเทชินมีส่วนช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันออกจากร่างกาย เพื่อนๆอาจจะเลือกซื้อผงมัทฉะมาดื่มที่เทียบเท่ากับการดื่มชา ส สองถึงสี่ ถ้วย หรืออาจจะซื้ออาหารเสริมชาเขียวสกัดแบบเข้มข้นที่เป็นแบบแคปซูลหรือแบบแท็บเล็ตได้ครับ เมื่อเรารู้วิธีลดไขมันที่ต้นขาแล้วนะครับ เราก็ต้องมาดูกันต่อว่าเราจะลดการสะสมไขมันที่ต้นขาเพิ่มได้ยังไง แน่นอนครับไขมันเกิดจากพฤติกรรมการกิน และก็เราก็ต้องรู้ว่าเราควรกำจัดอาหารชนิดไหนออกไป อาหารชนิดแรกที่เราต้องกำจัดออกไปนะครับนั่นก็คือน้ำตาลนั่นเอง นั่นเป็นเพราะว่าเวลาที่เราดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล หรือว่ากินอาหารที่มีน้ำตาลสูงๆนะครับน้ำตาลนี่แหละครับจะไปเร่งการหลั่งฮอร์โมนอินซูลิน และทำให้น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งก็อาจจะส่งผลให้ร่างกายเราดื้อต่ออินซูลิน และแคลอรี่ที่เกินมาก็จะตรงไปเป็นไขมันทันที โดยเฉพาะไขมันที่ต้นขานั่นเองครับ อาหารชนิดที่สองก็คือเครื่องดื่มทุกชนิดที่บอกว่ามีศูนย์แคลอรี่ น้ำอัดลมศูนย์แคลอรี่หรือว่าเครื่องดื่มอื่นๆนะครับที่บอกว่ามีศูนย์แคลอรี่ ถึงแม้ว่าจะไม่มีพลังงานเลยนะครับแต่สารให้ความหวานที่ใส่เข้าไป จะมีส่วนกระตุ้นให้สมองเกิดความอยากมากขึ้น และนี่ก็คือหนึ่งในเหตุผลที่เพื่อนๆหลายคนหลุดไปกินอะไรที่ไม่ควรกินบ่อยๆ ต่อมาแอลกอฮอล์เราก็ควรเลี่ยงเหมือนกัน นั่นเป็นเพราะว่าแอลกอฮอล์มีส่วนช่วยลดการทำงานของระบบเมตาบอลิซึมทำให้ร่างกายเราเผาผลาญพลังงานช้าลง นักวิจัยยังพบอีกนะครับว่าการดื่มแอลกอฮอล์และก็การกินอาหารที่มีไขมันสูง หรือว่าแคลอรี่สูงๆจะทำให้ร่างกายเราสะสมไขมันเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเลยทีเดียวครับ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับเพื่อนๆควรเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์พร้อมอาหาร หรือถ้าจะดื่มจริงๆนะครับเราก็ควรเลือกชนิดแอลกอฮอล์ที่ไม่ส่งผลต่อน้ำหนักและก็การสะสมไขมันเพิ่ม ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆอาจจะดื่มวอดก้าจินหรือว่าวิสกี้ on the rock เป็นต้นครับ อาหารที่สี่ที่ควรเลี่ยงก็คือคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว ในคลิปที่แล้วนะครับผมแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆอยากลดน้ำหนักและก็ลดไขมัน ปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่เราควรกินจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมต่อวัน และวันนี้ผมก็อยากย้ำอีกทีครับว่าคาร์โบไฮเดรตที่เราต้องเลี่ยงให้ได้มากที่สุดก็คือคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว นั่นเป็นเพราะว่าคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวนะครับจะเข้าไปกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนอินซูลินและทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ดังนั้นการลดปริมาณหรือว่าการเลี่ยงคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวนะครับจะช่วยให้ร่างกายเราสะสมไขมันน้อยลง อีกทั้งความอยากที่จะกินอาหารที่ไม่ดีเช่นขนมก็จะน้อยลงด้วยครับ อาหารที่ห้าที่ควรเลี่ยงก็คือของมันของทอดนั่นเอง เมนูที่ผัดหรือทอดด้วยน้ำมันพืชนะครับอาจจะทำให้เพื่อนๆกินมากเกินไปแล้วก็ร่างกายสะสมไขมันได้เร็วขึ้น อีกทั้งชนิดของไขมันที่รับเข้าไปนะครับเป็นชนิดไขมันที่เผาผลาญออกมาได้ยากมาก นอกจากนี้นะครับเมนูทอดส่วนใหญ่เช่นเฟรนช์ฟรายจะมีปริมาณโซเดียมสูงมาก พอกินเข้าไปแล้วนะครับร่างกายเราอาจจะสะสมน้ำมากขึ้นทำให้เราตัวบวมน้ำได้ เพื่อนๆครับหลักการลดไขมันที่ต้นขา และการลดไขมันจากส่วนอื่นๆของร่างกาย จะมีหลักการคล้ายๆกันครับ นั่นก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าเราควรออกกำลังกายแบบไหน และควรออกบ่อยแค่ไหนและก็นานเท่าไหร่ด้วย ต่อมาเราก็ต้องมาดูปริมาณแคลอรี่ต่อวันว่าเราควรกินเท่าไหร่ เพื่อที่เราจะสามารถกระตุ้นให้ร่างกายดึงไขมันออกมาใช้มากขึ้น โดยเฉพาะไขมันส่วนดื้อด้านที่ขาและก็ที่พุงเป็นต้น ต่อมาเราก็ต้องมาใส่ใจกับ detail เล็กๆน้อยๆที่อาจจะเป็นตัวช่วยในการเร่งเผาผลาญไขมัน เช่นเราอาจจะมาดูอาหารที่เราควรกินเป็นประจำ อาหารที่เราควรเลี่ยงให้ได้เด็ดขาด และตัวช่วยเสริมอย่างการทำ intermittent fasting ที่มีส่วนช่วยลดน้ำหนักและก็ลดไขมัน อีกทั้งยังเป็นการช่วยให้สุขภาพโดยรวมดีขึ้นด้วย ผมมั่นใจครับว่าถ้าเพื่อนๆนำทิปดีๆในคลิปนี้ไปใช้ เพื่อนๆจะสามารถลดไขมันที่ต้นขา แก้ปัญหาขาเบียด และก็มีขาเรียวสวยและก็กระชับได้ครับ ถ้าเพื่อนๆยังมีคำถามหรือว่าข้อสงสัยอะไรนะครับ คอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และตอนนี้ถ้าเพื่อนๆมีเป้าหมายที่อยากจะลดน้ำหนักลดไขมัน อยากปั้นหุ่นในฝันให้ตัวเองภูมิใจเป็นครั้งแรกสักครั้งในชีวิต แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยแล้วก็ปรึกษากันได้ก่อนฟรี และแน่นอนครับถ้าเคมีเราตรงกัน ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่เหมาะสมกับความฟิตทุกระดับของเพื่อนๆ และถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทาง Fitterminal สำหรับ episode นี้ผมโค้ชเคขอตัวก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ